Gonzalo higuaín จากเด็กชายชาวฝรั่งเศส สู่ตำนานกองหน้าเบอร์เก้าของอาร์เจนตินา เรื่องราวของ gonzalo higuaín หรือที่แฟนบอลเรียกกันติดปากว่า เอล ปิปิตา เริ่มต้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิด ที่เมืองเบรสต์ประเทศฝรั่งเศส แม้จะเป็นหนึ่งในกองหน้าชาวอาร์เจนตินาที่โด่งดังที่สุด แต่เขาเกิดที่ฝรั่งเศสในขณะที่พ่อของเขา ซึ่งเป็นนักฟุตบอลอาชีพเช่นกันกำลังค้าแช่งอยู่ที่นั่น จุดเริ่มต้นที่ริเวอร์เพลทและก้าวกระโดดสู่ยุโรป ชีวิตลูกหนังของเขาเริ่มต้นขึ้นที่อาร์เจนตินา กับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างริเวอร์เพลทด้วยสัญชาตญาณกองหน้าที่เฉียบคม และความสามารถในการทำประตูอันยอดเยี่ยมทำให้เขาถูกจับตามองอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาเพียงสั้นๆ ก็เป็นที่สนใจของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ในปี สองพันเจ็ด เมื่ออายุเพียง สิบเก้า ปี อิกัวอินก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ ยุคแห่งความรุ่งโรจน์กับราชันชุดขาว ที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล อิกัวอินต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งกับกองหน้าระดับโลก แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ ตลอดระยะเวลากว่า หก ฤดูกาลครึ่ง เขาทำประตูได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูจาก สองร้อยหกสิบสี่ นัด คว้าแชมป์ลาลิก้าได้ถึง สาม สมัย เขามีชื่อเสียงในฐานะ super sub ที่มักจะลงมาเปลี่ยนเกม และทำประตูสำคัญสำคัญได้เสมอในช่วงแรก ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักที่แฟนบอลรัก เป็นส่วนหนึ่งของยุคทองของทีม การเป็นฮีโร่และเจ้าของสถิติที่ napoli หลังอำลามาดริดในปี สองพันสิบสาม อิกัวอินย้ายมาที่ napoli ที่นี่คือจุดที่เขาเปล่งประกายที่สุดในฐานะกองหน้า เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่น แต่เป็นฮีโร่คนใหม่ของเมืองเนเปิลส์ ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก คือจุดสูงสุดของเขาในอิตาลี เมื่อเขาทุบสถิติทำประตูสูงที่สุดในศึกกาลิโชซีเรียอา ด้วยการยิงไปถึง สามสิบหก ประตูในฤดูกาลเดียว เป็นสถิติที่ยืนยงอย่างยาวนานกว่า หกสิบหก ปี ฟอร์มการยิงประตูที่ดุดันและเฉียบคมของเขาทำให้ชื่อของเอลปิปิตาดังกระฉ่อนไปทั่วยุโรป เส้นทางที่เปลี่ยนไปและความสำเร็จในยูเวนตุส หลังจากสร้างตำนานที่ napoli เขาก็สร้างความตกตะลึงให้กับวงการฟุตบอล ด้วยการย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งสำคัญอย่างยูเวนตุส ด้วยค่าตัวที่สูงมากในขณะนั้น แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอล napoli แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองในสนามด้วยการคว้าแชมป์ซีเรียอาสามสมัยซ้อน และเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ กับทีมชาติอาร์เจนตินา ความรักที่มาพร้อมความกดดัน ในนามทีมชาติ อิกัวอินคือหนึ่งในกองหน้าตัวหลักที่ลงเล่นให้อาร์เจนตินาถึง เจ็ดสิบห้า นัด ยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตู เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลก สาม ครั้ง และโกปาอเมริกา สาม ครั้ง เขาคือผู้ทำแฮตทริกในฟุตบอลโลก สองพันสิบ เขาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ และโกปาอเมริกา สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แม้จะมีฟอร์มการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมแต่ช่วงเวลาในรอบชิงชนะเลิศเหล่านี้ ก็สร้างความกดดันมหาศาลให้กับเขาทำให้เขากลายเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์เมื่อทีมพลาดแชมป์ ซึ่งเป็นแง่มุมที่แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของโลกฟุตบอลที่มีต่อผู้ทำประตูของชาติ บทส่งท้ายในสหรัฐอเมริกาและการแขวนสตั๊ด ในช่วงท้ายของอาชีพ เขาย้ายไปค้าแข้งที่สหรัฐอเมริกา กับสโมสรอินเตอร์ไมอามีก่อนที่จะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง ปิดฉากเส้นทางอาชีพที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยประตูรวมกว่า สามร้อย ประตูในระดับสโมสร gonzalo higuaín อาจจะถูกจดจำด้วยหลากหลายแง่มุม แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาคือกองหน้าเบอร์เก้าที่มีสัญชาตญาณการทำประตูที่เฉียบคมคนหนึ่ง ในยุคของเขา เป็นนักสู้ที่สำเร็จกับสโมสรยักษ์ใหญ่มากมาย และเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอาร์เจนตินาอย่างแท้จริง